สวัสดีใกล้เที่ยงค่ะ ไก่ตัวงามหรือไก่ อะไรเนี่ย <laughs> มันให้ลูก ก็เลยแงะมันออกมาใส่กระถางใหม่ สวยอยู่นะคะ อันนี้ม่านางพิมพ์ อันนี้ เศรษฐีสุพรรณจากต้นใหญ่ๆ ยุบเหลือแค่นี้ ก็เอามาใส่กระถางเล็ก แล้วก็มาอยู่ในตู้อบ อันนี้ อะไรไม่รู้เกิดอยู่กับเขา กระถางเก่า สวยมากเลยค่ะ สวย แดงและใบบิดบิด เหมือนนางพิ้วเลย เมื่อไหร่จะโตมานางพิมพ์ โอเค เดี๋ยวไปจัดการแยก หน่อผ่าหัวแม่เขา ต่อไป หนาวก็จะผ่า สวไม่มีอะไรทำ <laughs>